ไปเดี๋ยวเรา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ไป คุยกัน
เชิญค่ะเชิญ
ครับ
เขาเป็นห้อง
นะครับ พอนึก พอเข้าไปถึง
ผอหญิงนะคะ
ผอหญิง
ผอกลุ่มอำนวยการ
อ๋อเขาจะ
ผอกลุ่ม ที่เป็นพิธีกร
คุยก่อน
อันนี้น่าจะนั่งพอเนาะ
มีผู้ใหญ่ไหมครับ
ค่ะ
มีไหมอ๋อผู้ใหญ่สวยใช่ไหม ทำไมผู้ใหญ่สวยจังเลยนะ
เลยค่ะ เห็นหน้าแบบนี้เลยค่ะ
มหาไทยเราไม่ธรรมดานะ ก็อันนี้เรื่องแรกก่อนหนังสือติดตาม
ค่ะ
นะครับ
บัตรใช่ไหม
ก็คือมันมีรายละเอียดของเอกสารอยู่นะครับ อันนี้ของรัฐมนตรี อันนี้ของ รัฐมนตรีอันนี้ของปลัด ครับเดี๋ยวมีเอกสารประกอบครับเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดนะฮะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเป็นสิ่งที่ เป็นข่าวไปแล้วเป็นสื่อ ไปแล้วนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ นี่หนังจากสำนักข่าวอิสลามนะฮะบอกว่า3เส้นทางมุสลิมอุยกูร์จากจีนรอบทั่วไทย ก็แสดงว่ามันมีมุสลิมเขารู้เขามีเส้นทางในการแอบ เข้ามาแล้วเราเข้ามาเมืองไทยได้หลายทาง นะครับ นี่จากสำนักข่าวหนึ่งนะครับนี่เข้ามาแล้วนะฮะหนีเข้ามาแล้วจำนวนมากเนี่ยมาแบบนี้นะก็มีเดี๋ยวนี้เลยมีมุสลิมแบบเนี้ยออกไปเต็มบ้านเต็มเมืองเลย นะครับ แล้วก็มีเรื่อง มันมีบทความของคุณเสกสรรเครือดับธรรมนะฮะก็บอกว่าการย้ายถิ่นอย่างไม่ปกติของคนต่างด้าวชาวมุสลิมในพื้นที่ภาคใต้ นะครับ คือมันเหมือนว่ามันไม่ได้เข้ามาโดยปกติอ่ะมันเหมือนมีแผนการที่จะเข้ามาในรูปแบบต่างๆนะครับ บทความของนักเขียนนะฮะแล้วก็ ถ้าเข้าไปดูใน Google ตอนนี้ครับ จึงว่ามุสลิมต่างด้าวเข้ามาเมืองไทยมันจะมีหลายเว็บไซต์เลยเต็มหมด รวบ77ต่างด้าวฆ่ามุสลิมอุยกูร์อันนี้ของเดลินิวก็มี นะฮะ นี่ไม่หมด อันนี้ก็ เนี่ยครับ3เส้นทางอุยกูร์เนี่ยผมให้เห็นว่ามันมีเว็บไซต์จริงไม่ใช่อยู่ดีผมเมคขึ้นมานะครับ และนี่ก็มีภาพข่าวออกมา นี่ The Reporter จากสื่อ The Reporter นะครับว่ามี มุสลิมต่างด้าวแอบหนีเข้ามานี่ประมาณ500คน รอบนี้
ไปไหนโรดิยา
โรฮิงญา
อืม
นะมันมีหลายพันเลยนะมุสลิมต่างด้าวเนี่ย
มีหลายเผ่าพันธุ์
หลายเผ่าหลายสายเลย
หลายเผ่าพันธุ์เลยนะ
อันตรายมากนะยิ่งโรฮิงญานี่น่ากลัวมากเราทำไมถึงข้างใครนะ
ประเทศบังคลาเทศเขาลงยังเอาโรฮิงญา ลอยแพมาแล้วเราไปรับเขาทำไม
ใจดีไง
เนี่ยฮะโพสต์ทูเดย์ก็ลงอีกเป็นข่าวนี่เกือบสื่อทุกสื่อเลยนะ ถึงบอกว่าเรื่องนี้ตม.จับตาเขมรมุสลิมเข้าไทยต้องสงสัยป่วนใต้อันนี้วันที่23 กุมภาพันธ์62เอง 3-4 ปีแล้วขนาดนั้นเอง
อืม
เนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนบอกว่าสั่งตม.ทั่วประเทศจับตามุสลิมเข้าประเทศหลังรวบ11ผู้ต้องสงสัยป่วนใต้ นะฮะนี่ก็โพสต์ทูเดย์อีก นะครับ นี่กี่สื่อเนี่ย
เดี๋ยวได้แล้วทำไม่ไหว
ยังไม่หมดไทยรัฐอีกนะฮะ ไทยรัฐอีก ทะลักเข้าไทยไม่หยุด ล้อมจับแรงงานเถื่อนหนีเข้าไทยซุกป่าหลังสุสานมุสลิม ไปซ่อนอยู่คูโบไอ้ถ้าเกิดสุสานมุสลิมเขาเรียกคูโบ คือไม่ว่าจะเป็นมัสยิดหรือคูโบเนี่ย คนศาสนาอื่นจะเข้าไม่ได้เลย นะแล้วมีอะไรกัน อันตรายมาก